ให้คนยำเกรง เอาคาถานี้ไปใช้ สวดภาวนาเช้าเย็น ก่อนนอนตื่นนอน ท่านให้สวด1คาบ 3คาบ หรือ9คาบก็ได้ ยิ่งมากยิ่งดี คาถามหาอำนาจหัวใจราชสีห์ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พระมหาเถราจารย์ผู้ทรงญาณอภิญญาแก่กล้า จึงทำให้ใครๆต่างก็เกรงขามท่าน หากทำอะไรแล้วติดขัด ไม่ค่อยมีคนยำเกรง ให้ความเคารพเอาคาถานี้ไปใช้ สวดภาวนาก่อนทุกครั้ง ท่านว่าเป็นมหาอำนาจ ผู้คนเคารพยำเกรง ศัตรูพ่ายแพ้ ชนะใจคน ชนะอุปสรรคทุกประการ มีโชคชัยไปในทุกหนทุกแห่ง การใช้เวทมนต์คาถาบทนี้ จะสำเร็จได้อยู่ที่ดวงจิตอันสำรวมเป็นสมาธิ และที่สำคัญที่สุดคือ ถือศีล5ข้อ หมั่นทำความดีสร้างบุญบารมี บุญบารมีและความดีจะช่วยปกป้องคุ้มครองเราตลอดไป ต่อไปนี้จะเป็นการสวดเจริญภาวนาในพระคาถามหาอำนาจหัวใจราชสีห์ จึงใคร่ขอเชิญชวนท่านที่มีจิตศรัทธาทั้งหลาย มาร่วมสวดสาธยายมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต และรำลึกถึงครูบาอาจารย์หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นที่สุด เป็นอันสมควรแก่โอกาสและเวลาสืบไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตะมังถังปกาเสนโต ตัวกูคือพระยาราชสีโห สัทธาอาหะสัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ ตะมังถังปกาเสนโต ตัวกูคือพระยาราชสีโห สถาอาหะสัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ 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 ตะมังถังปกาเสนโต ตัวกูคือพระยาราชสีโหสถาอาหะสัจจังวิหายะมติสัจจะกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเมชยมังคลานิ